อ่าครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เกม Point Blank นะครับผมก็สำหรับปืนที่จะมารีวิววันนี้นะครับจะเป็นปืนใหม่นะครับสองอาวุธเทพแรงลั่นมันต้นปีนะครับ มันจะมีมาสองตัวนะครับก็สำหรับปืนตัวแรกที่ผมจะทำการรีวิวนะครับจะเป็นปืน AK สี่สิบเจ็ด GODDES นะครับผม สำหรับปืน เอ เค เนี่ยจะเป็นปืนที่อยู่ในสายไรเฟิลจู่โจมที่มีพลังโจมตีถือว่าสูงสุด นะครับถ้าไม่เทียบกับ วี แซด ห้าสิบสอง นะครับ วี แซด ห้าสิบสอง มันจะยิง fire rate มันจะยิงไม่สู้เท่าพวกนี้นะครับ ก็สำหรับปืนกลถ้าเทียบกับ AUG เนี่ย damage มันสูงกว่าอยู่นะครับสำหรับ AUG AUG มี damage อยู่ที่ ยี่สิบแปด ส่วน เอ เค เนี่ยมี power อยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ มีกระสุนอยู่ สี่สิบห้า นัดนะครับสำหรับ AK สี่สิบเจ็ด GODDES ตัวนี้นะครับ มี magazine สำรองด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราคลิกขวาเนี่ย มันก็จะกลับ ไปใช้ magazine อีกแม็กนึงนะครับ ก็คือเวลาเราบวกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับผม ก็ข้อเสียของมันนะครับที่ผมดูดูไว้ก็คือหนึ่งหนึ่งเลยข้อสำหรับปืน เอ เค นะครับ แน่นอนนะครับว่าปืน เอ เค มี damage เยอะ ปืนก็ต้องถีบสูงเป็นธรรมดานะครับ ยิงยาก แล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของระยะไกลต้องอาศัยความแม่นยำของผู้เล่นโดยเฉพาะ พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าในระยะไกลเนี่ยปืน เอ เค ต้องใช้เป้าสดๆ เป้ากลางหน้าจอเนี่ยครับเล็ง เพราะว่ามันจะไม่มีพวกเป้ากล้องซูม หรือเป็นพวกเลเซอร์เพิ่มความแม่นยำอะไรพวกนี้ให้ตัวปืนนะครับ ใช้ฝีมือล้วนๆครับสำหรับ เอ เค ตัวนี้ ก็เรื่องไอเทมก็ทั่วๆไปนะครับ ตัวละครก็เป็นตัวละครเซต ไอเทมก็เพิ่มกระสุน Quick Change Quick Reload Mega เอช พี เกราะ สิบ เพิ่มลูกระเบิด แล้วก็พวก อมตะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะสำหรับ การเล่นปืนกลนะครับ ผมจะเล่นเป็นหัวกระสุน damage อยู่ตลอดนะครับ ก็ ในเรื่องของฉายานะครับผม ในเรื่องของฉายาเนี่ย ช่องแรกผมก็จะใส่เป็น ฉายากำลังพลพิเศษตลอดนะครับ ทีนี้อีกช่องนึงผมจะใส่เป็นมีดเพราะว่าปืน เอ เค เนี่ยมันค่อนข้างต้องถือปืน standby อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตัวฉายาอีกช่องนึงครับ ก็คือที่เรื่องของช่วยตัวปืนผมว่าอธิบายก่อนว่าสำหรับปืนฉายาช่องเนี้ยที่ว่าช่วยตัวปืนเนี่ยก็จะมีใส่กันหลักๆเนี่ยสำหรับปืนกลที่คนส่วนใหญ่ทีมแข่งเนี่ยเขาเล่นกันได้เป็นพวกรั่นสี่อะไรพวกนี้นะครับผม แล้วสำหรับ เอ เค เนี่ยจริงๆใส่รั่นสี่ได้ไหมได้นะครับดีด้วยแต่ว่าข้อเสียของมันคือ เนื่องจากปืนมันเล็งยากแล้วมันจะทำให้เล็งยากชิบหายเลยเพราะว่ามันจะสูญเสียการควบคุมแรงถีบปืนลงไปอีกนะครับ ในเรื่องของฉายาสัตว์ป่าง่ำๆที่ว่าเรามันจะบวกเอ่อควบคุมแรงถีบปืนอีกนะครับ แต่ว่าความเสียหายระยะไกลลดลง ในส่วนของฉายาตัวนี้ถ้าให้เลือกใส่ระหว่างคุมปืนผมแนะนำว่าให้ใส่เป็น ฉายาของ sniper ดีกว่า ปืนมันแรงอยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้ความแรงปืนขึ้นมาอีก แต่ทีนี้ว่าเราจะเสียก็คือเรื่องของความเร็วในการลั่นกระสุน และถามว่าดีไหมมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่า ปืนมันยิงช้าลงแล้วก็คุมปืนได้แบบนัดต่อนัดมากขึ้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ เราใส่คุมปืนเนี่ย ความเร็วในการลั่นกระสุนเนี่ยเท่าเดิม คุมยากเหมือนเดิม แต่ว่าอ้าวคุมง่ายขึ้น ความเร็วเนี่ยเท่าเดิม แล้วก็เสียหายระยะไกลลดลง ถ้าเราเล่นตัวที่เป็นฉายา sniper เนี่ย เราจะได้ความเสียหายระยะไกลเพิ่มขึ้น แล้วก็ ความเร็วในการลั่นกระสุนลดลง คุมปืนเท่าเดิม นะครับผม ก็สำหรับตัวฉายาก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใน game นะว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างสำหรับปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ด่าน Burning Hall นะครับสำหรับปืน เอ เค อ่า อ่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันแล้วกันนะครับผม เอ โอ เอ โอ ชึบชึบชึบปาระเบิดขึ้นไปก่อน โชว์ อ่า ระยะไกลเราจะยิงแบบปึ๊ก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 นะครับผม จะไม่ยิงค้างจนเกินไปนะครับ เมื่อไหร่ที่เรายิงค้างปืนจะเสียศูนย์แล้วมันจะทำให้ในการยิงนัดต่อๆไปยากขึ้นนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ ถ้าผมยิงปึ๊กปึ๊ก ดูนัดนัดแรกกับนัดที่สองนะครับ ต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ อ่า เสียงอยู่บนหัวผมนั่นเอง ดูจะโดดลงมาไหม ไม่ลงนะ ดักยิงดีกว่า โอเค ร่วงไป damage ค่อนข้างจะแรงพอสมควรเลยครับสำหรับปืนนี้ อ่า วนอีกแล้ว วิ่งไปแล้ว แหม magazine สำรองครับ ฝึกใช้นะครับผม เมื่อไหร่ที่เรายิง magazine แรกไปปุ๊บก็คลิกขวาเลยนะครับ ยิงให้คุ้มนะครับ magazine สำรอง โอ้ โดนไปสองนัดเต็มๆนะ กลางหลัง โอ้ ร่วงไปซะแล้ว มา มาอีกตัวหนึ่ง โอ้โอ อ่า ร่วงไป โอ้โอ ไอ้ยะ ระยะไกลก็ยิงเป็นชุดนะครับ พยายามกดอัดนะครับ คลิกย้ำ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 เอาเป้าครอบตัวแล้วก็คลิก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 นะครับผม อุ้ยแม่ เฮ้ยเราเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมายังมายังยังไม่ เออล่วงไปก่อน ใส่กระสุนอ่าเอาระเบิดปาเข้าไปตรงนั้นแต่ ไม่รู้ตกเข้าไปข้างในหรือเปล่าไม่ตกตกที่ผม
Chain Killer.
อ่าเทียบกันไม่ได้ครับ damage เราแรงกว่านะครับผม เออเวลามองไม่เห็นนะครับ ก็ใช้เมาส์คุยๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเจอชื่อแดงขึ้นแสดงว่ามีนะครับ ไม่มีนะครับ โว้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 เก็บไปแล้ว ไอ้ยะได้อีกตัวหนึ่งพึ่งยังไม่ตายรักษาชีวิตไว้ก่อน นั่นแน่ลูกเล่นกูเยอะลูกเล่นกูเยอะอุ้ยตายซะแล้ว ก็สำหรับปืน เอ เค นะครับก็เทคนิคการยิงเนี่ย ถ้าระยะประชิดเนี่ยอัดอัดค้างไปเลยนะครับเราจะไม่ยิงทีละนัดนะครับระยะประชิดเพราะว่าปืนมันค่อนข้างจะเล็งช้าประชิดเท่านั้นนะครับที่เราจะอัดปืนค้างไป โอ้ เรียบร้อยเลยนะครับยังไม่ทันได้ทำอะไรสำหรับวินนี้แล้วก็โดนผู้กล้าเก็บไปก่อนแล้วนะครับ อี บังอาจนะเออล่วงไป มึงมาทำไมตรงนี้เอ้าโอ้ไอ้หำหมาฆ่าไปแดก อดแตกเลย อ่าข้างบนอ่าเดินเข้าไปแล้วอดแดกเหมือนกัน อ้าวได้ระเบิดเอาไปแดก ไปชึบก้มอ่าวิธีก้มก็คือเราจะกดค้างแล้วเราก้มหน้าลงไปเลยนะครับมันจะเก็บ เก็บเออเขาเรียกว่าเก็บร่างกายให้มิดมันมิดกว่าที่เราจะก้มลงไปอย่างเงี้ยนะครับ หลังเราจะก้มลงไปด้วยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าโอ้ยลืมไปต้องเล่น เอ เค เนี่ยเล่นปืนพกไม่ได้เรารีวิว เอ เค อยู่อีอี อยู่ไหนจ้าจบุจบุจบุออกมาหน่อยเร็วอ่าซ้ายมาเพื่อนตายนะครับสังเกตเพื่อนตายเพื่อนอยู่สองคนแล้วมันไม่ออกแน่นอนนะถึงออกก็โดนเพื่อนยิงนะครับเอาทางขวาดีกว่านะครับผม โอ้ มาไหมมาไหมเอาตายไปแล้ว magazine สำรองนะครับเหลือเนี่ยครับถ้าสมมติว่า magazine สำรองก็เหลือน้อยแล้วสมมติว่าเหลือหกนัดอ่า magazine หลักก็ยิงทิ้งยิงขว้างไปเลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บแก๊บแก๊บ magazine ก็จะกลับมาสี่สิบห้าเต็มทั้งสองนัดครับมีกระสุนเยอะชิบหายเลยนะครับ เยอะจนไม่รู้ว่าจะใช้หมดหรือเปล่านะ อ่าทางนี้ตายโอ้โดนลูกพกระเบิดมาด้วยเกรียนจุงเบยนะครับรอยิงทางนี้ดีกว่า ล่างขวาตายแล้วนะครับเอาล่างขวาก่อนดีกว่าไหม ยังไงเอาซ้าย ไอ้บน อ่าลวงไป ขวาล่างตายเมื่อกี้ยังไงเอาบนก่อนดีไหมเอาล่างก่อนโอเคตายไปก่อนนะครับ โอเคครับโอ้โหเกือบไปนะครับโดนไปลูกซองเต็มๆนะครับ มา บูมปะโอเค magazine สำรองต่อเลยนะครับ มันกันต่อเนื่องครับ magazine สำรอง ผมชอบ เอ เค ตรงที่ว่า magazine สำรองเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่น เอ เค เนี่ยมันได้ฝึกฝีมือเยอะมากๆนะครับเพราะว่าปืน เอ เค นี่ถือว่าเป็นปืนที่เล่นยากพอสมควรครับ ถ้าให้จัดอันดับจริงๆผมว่ายากสุดในบรรดาปืนกลที่เล่นเล่นนะครับผม สำหรับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เชิงปืนกลนะครับสำหรับปืนไรเฟิลจู่โจมครับที่ว่าเล่นยากๆยิงยากๆอารมณ์ประมาณ เอส จี ห้าห้าศูนย์ นะ ไอ้อยู่ไหนนอมามอบเร็วนอ เปลี่ยน magazine นะระหว่างรอ ระหว่างที่ไม่มีอะไรทำรอยิงครับก็คลิกขวาเล่นได้นะครับถุย ไม่ใช่ประเด็น <laughs> เฮ้ย ตรงไหน เซนบอกว่าทางซ้ายจะมาแล้ว สาม สอง หนึ่ง มานะครับผม เรียบร้อย นี่มันโปรมองนี่หว่า เอ ใช้ใจมองนะ ต้องคำนวณดูนะ โอเค บนตายล่างขวา โอเค ยิงไปทั่วๆได้คิวนะครับ เออเออ เอามุมนี้บ้าง เบื่อแล้ว เบื่อแล้วมุมนั้น มุมนี้ หากินเปลี่ยนมุมหากินบ้าง อ่า แม่ เฮ้ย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 มาตกใจหมดนี่ อย่าน่า ไม่เอาหน้า อย่ามาแย่เขาหน้า ตายไหมตายไหมถ้าตายเราจะขึ้นไปเอานะครับ วิธีดูก็คืออ่าโอเคตายแล้วนะครับกำลังจะบอกว่าให้สังเกต minimap ชื่อดูชื่อนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งตัวนะครับ มีอีกแน่นอนนะครับผม โอ้โห ตัวนี้ไม่ควรบวกนะครับ อุ้ยดีนะมันเก็บปืนนะเป็นโชคของเรานะครับ ถ้ามันไม่เก็บปืนผมโดนสอยร่วงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นการยิงล่อนะครับ จริงๆยิงไม่โดนนะครับ อ่าโอเค จบไปนะครับ ก็สำหรับคลิปในการเล่น เอ เค ก็เดี๋ยวแถมให้อีกสักรอบดีกว่าแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับผม เทคนิคในการยืนบวกนะครับ เนื่องจากปืนเป็นปืนที่ค่อนข้างจะลั่นช้านะครับ ในการยืนบวกนะครับ เราจะนั่งค้างไปเลยนะครับผม แบบนี้นะครับ
Double kill.
magazine สำรองใช้ให้คุ้มนะครับ ถ้ายังมี magazine เหลืออยู่ก็ใช้ก่อนนะ แล้วค่อยเปลี่ยน
Triple kill. Chain killer.
magazine สำรองนะครับ โอเค รู้ตัวว่าไม่ไหวแล้ว เต็มที่แล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ ดันไปเลยครับ ใกล้จะตายแล้ว มีไหมหนึ่งตัวนะครับ ลงทางนี้เรียบร้อยแล้ว อ่า เฮ้ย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 อ่า step นั่งบวกนะครับ แบบเมื่อกี้นะครับผม กดนั่งค้างไปเลยครับ เมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะตกใจเล็กน้อยพอสมควร โอ้โอ้ ไอ้ยะไอ้ยะ อ่า มาอีกแล้ว กดนั่งค้างไปเลยครับ ก็ยืนแรกไปเลยนะ โอเค มาตายกันทีละตัวสองตัว เดี๋ยวโดดลงมาอีก ไม่ตัวละ ไม่ตัวละ อย่ายิงบนหัว เฮ้ย อย่ามายิงตรงนี้ดิ ดีมาก ดีมาก นี่เป็นตัวล่อเป้า เออ เอามากูก่อนเลย นี่ จะจบไปแล้วครับ ก็มาเพิ่มให้เล็กน้อยนะครับสำหรับการยืนบวกนะครับผม ก็คือเราจะกดนั่งค้างนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความเร็วในการลั่นกระสุนเนี่ย มันค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับ แบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดนั่งค้างไปเลยครับ โอ้โอผมกดผิดนะอู้เซ็งเบอร์ครับ จะกดคลิกซ้ายไปโดนปุ่มคลิกขวานะ นี่ อีกตัวเดียวคงไม่ทันแล้วนะครับอ่าครับ ก็สำหรับปืน เอ เค ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมแล้วพบกันใหม่ปืนต่อไปนะครับ